เรื่องเศรษฐีหาลูกสะใภ้ นี่โยมสามารถเอาไปลองใจลองไปถามลูกเขยโยมก็ได้หรือว่าลูกสะใภ้โยมก็ได้ นะ ไปเป็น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 กุศโลบายในการที่จะ หยั่งเชิงลูกเขยหรือว่าลูกสะใภ้ได้นะโยมนะหรือว่าลองใจคนรักเราได้ นะฮะ ในสมัยก่อนก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะเป็นตระกูลเศรษฐีเลยนะโยมนะ ประกอบไปด้วยผู้เป็นแม่แล้วก็ผู้เป็นพ่อและลูกชาย นะ ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่ใจบุญสุนทรทาน ชอบทำบุญชอบเข้าวัดใครตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยเหลือ นะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะฮะวันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนก็หลาย เดือนหลายปีจนผู้เป็นพ่อกับแม่นี่อายุย่างเข้าสี่สิบจะห้าสิบ ก็เรียกลูกชายคนเดียวของตัวเองเข้ามาหัวแก้วหัวแหวนอายุยี่สิบกว่าเนี่ย หน้าตาหล่อเหลาเอาการเหมือนอาตมาภาพเนี่ย <laughs> อนุญาตเอากระโถนมาแล้วก็อ้วกได้นะโยมนะ <laughs> ไม่อยากให้โยมซีเรียส นะฮะ ก็เลยเรียกลูกชายเข้ามาหาว่าลูกรักสมควรในการที่จะมีภรรยาได้ละมั้ง จะได้มาบริหารทรัพย์สินสมบัติในครอบครัวของเรา นะฮะ ลูกชายก็โอ้เอาไว้ก่อนเถอะแม่ผมยังอายุไม่มากแม่ก็อายุยังไม่เยอะหรอก ยังไม่อยากมี นะฮะ พ่อแม่ก็ไม่รู้จะปล่อยอ่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็เลยปล่อยเลยตามเลยไป ทีนี้วันเวลาก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีหลายปีจนผู้เป็นพ่อกับแม่อายุย่างเข้าหกสิบกว่า เกือบจะเจ็ดสิบก็เลยเรียกลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนตัวเองเข้ามาซึ่งบัดนี้อายุสามสิบกว่าแล้ว ก็เลยว่าลูกรักสมควรในการที่จะมีภรรยาได้ละมั้งพ่อกับแม่ก็อายุมากแล้วจะตายวันตายพรุ่งนี่ยังไม่รู้เลยเป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้ว สมควรในการที่จะมีภรรยามีลูกสะใภ้ให้พ่อกับแม่ มาดูแลพ่อกับแม่หรือว่าดูแลทรัพย์สมบัติในครอบครัวของเราได้ละมั้งลูกชายก็ไม่รู้ว่าจะ ตอบยังไงพ่อแม่ขอเป็นครั้งที่สองแหละ ก็เลยพ่อแม่หนูยังไม่มีผู้หญิงคนที่หนูชอบยังไม่มีผู้หญิงคนที่หนูรักเลย พ่อกับแม่ก็เอาไม่ยากหรอกลูก พ่อกับแม่ก็กระซิบกันเบาๆเอ๊ะถ้าลูกเราได้ภรรยาคนที่ไม่ดี ไม่ใจบุญสุนทรทานไม่เข้าวัดฟังธรรมตระกูลของเราก็คงจะไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เข้าวัดฟังธรรมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันออกเป็นกุศโลบาย หันมาหาลูกไม่ยากไม่ยากลูกพ่อกับแม่ให้เวลาลูกเจ็ดวันออกเดินตามหาผู้หญิงเลย คนไหนที่ลูกว่าสวยที่สุดคนไหนที่ว่าลูกชอบ เมื่อไปเจอเขาแล้วให้ไปถามคำถามหนึ่ง เขาตอบยังไงให้มาบอกพ่อกับแม่เดี๋ยวพ่อกับแม่จะตัดสินใจเอง นะลูกก็เก็บข้าวเก็บของออกเดินทางไปวันแรก ก่อนที่จะไปพ่อกับแม่ก็เมื่อไปเจอเขาแล้วให้เขาไปถามไปถามคำถามเขาคำถามหนึ่งนะ ถามว่ายังไงถามอย่างนี้นะมีปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ทำยังไงจะกินได้นานที่สุด ภาษาลาวเอื่นว่ามีปลาคอโตใหญ่ตัวหนึ่งกินจังไดสิกินได้โดนที่สุด นะโยม ญาติธรรมของเรามีปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่งทำยังไงจะกินได้นานที่สุด อ้าวใครรู้คำตอบกรุณาพิมพ์ตอบเข้ามาในความคิดเห็นหน่อย <laughs> ลูกก็เลยรับเอาคำถามของคุณพ่อคุณแม่ออกเดินทางไปตั้งแต่วันแรกเลยโยม พอเอิดออกเดินทางไปเสร็จปั๊บ ตอนแรกประมาณบ่ายสี่โมงกว่าๆเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนี่สวยสวย นะคนอินเดียนี่สวยสวยจริงนะโยมนะโดยเฉพาะแถวอินเดียเหนือเนี่ยธรรมภาพไปมาแล้ว สวยมากนะ เมื่อไปถึงเสร็จแล้วก็เลยไปบอกว่าฉันมาจากตระกูลเศรษฐีนะ พ่อกับแม่ต้องการให้มาหาผู้ที่จะไปเป็นภรรยาจะได้ไปดูแลทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของในบ้าน ฉันมาเจอเธอแล้วถูกตาต้องใจ อยากจะได้เธอไปเป็นภรรยา แต่พ่อกับแม่ฉันนี่มีข้อแม้อยู่ว่าให้ถามคำถามหนึ่ง ตอบยังไง อ่า เดี๋ยวฉันจะเอาคำตอบนี้ไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง ผู้หญิงก็ด้วยความด้วยการที่เห็นผู้ชายรวยว่าโอ้ถามมาเลยฉันตอบได้แน่นอนว่าอย่างนั้น นะฮะ ผู้ชายก็เลยถามว่ามีปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่งมีปลาคอตัวใหญ่ตัวหนึ่งเหตุจังไดสิกินได้ด้นที่สุด นะฮะ ผู้หญิงมันจะไปยากอะไร ก็ไปทำปลาร้าว่าอย่างนั้น <laughs> มันถึงจะกินได้นาน นะฮะ ผู้ชายก็รับเอาคำตอบนั้นไว้แล้วก็ลาผู้หญิงคนนั้น อ่ะเดี๋ยวฉันจะ อ่าบอกนะว่าพ่อแม่ฉันจะพิจารณายังไงวันที่สองก็ออกตามหาผู้หญิงสวยเหมือนกัน ถามลักษณะเดียวกันนั่นแหละ มีปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ทำยังไงจะกินได้นานที่สุดโอ้มันจะไปยากอะไร เอาไปเลี้ยงไว้ขยายพันธุ์ ให้มันออกขยายพันธุ์เยอะๆจะได้กินนานๆไว้อย่างนั้น วันที่สามก็ไปเจอผู้หญิงสวยเหมือนเดิม เล่าให้ฟังว่ามาจากตระกูลเศรษฐีอีกแหละก็ถามว่ามีปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่งทำยังไงจะกินได้นานที่สุด มันจะไปยากอะไรอ่าเอาไปแล่แล้วก็ไปตากแดด ไว้ทอดกินหลายๆวันว่าอย่างนั้น วันที่สี่ก็กินวันละนิดว่าอย่างนั้น วันที่ห้าที่หกที่เจ็ดไปถามใครก็ตั้งแต่ว่าไปทำปลาร้าไม่ทำปลาร้าก็ไปเลี้ยงไว้ไม่เลี้ยงไว้ก็ไปแล่ตากแดดทอดกินหลายวันทำเป็นเนื้อแดดเดียว หรือกินทีละนิด จนวันสุดท้ายวันที่เจ็ดโยม ในขณะที่เดินทางกลับบ้าน นะฮะ ปรากฏว่าเหลือบไปเห็นกระท่อมหลังหนึ่ง นะ ภายในกระท่อมนี้สะอาดสะอ้าน แล้วก็บรรยากาศร่มรื่น มีผู้หญิงคนหนึ่งสวยสวย นะฮะ ก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปหา โดยไม่ได้บอกนะว่ามาจากตระกูลเศรษฐี เมื่อไปถึงเสร็จก็เลยว่าประทานโทษนะฉันขอถามอะไรเธอ สักอย่างได้ไหม ผู้หญิงคนนี้ว่ายังไงรู้ไหมโยมอ่ะเดี๋ยวเธอจะถามอะไรฉันค่อยถามเธอนั่งลงก่อนเธอเดินมาเหนื่อยๆเธอคงจะหิวน้ำ เดี๋ยวเธอนั่งลงก่อนฉันจะไปเอาน้ำมาให้เธอกิน พอกินเสร็จแล้วเธอถามฉันได้ ถ้าฉันตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็จะตอบเหมือนกันตอบว่าตอบไม่ได้ ซึ่งมันต่างจากผู้หญิงหลายคนโยมที่ผู้ชายคนนี้เข้าไปหาไม่เคยเอาน้ำมาให้กินเลย พอรู้ว่าเขามาจากตระกูลเศรษฐี อยากได้ภรรยาไปบริหารทรัพย์สมบัติต่างคนก็ตื่นเต้นอยากจะได้อยากจะตอบได้แต่ผู้หญิงคนนี้ นะฮะไปเอาน้ำมาให้กินผู้ชายคนนั้นก็เลยกินน้ำพอกินน้ำเสร็จก็เลยถามว่าประทานโทษนะให้ฉันถามเธอหน่อยโดยไม่ได้บอกนะว่ามาจากตระกูลเศรษฐีตอบได้จะไปเป็นภรรยา ให้ฉันถามเธอหน่อย อ่ะถามอะไรว่ามาเลย ถ้าเกิดว่ามีปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ทำยังไงจะกินได้นานที่สุด ผู้หญิงคนนั้นก็มันจะไปยากอะไร ก็เอาปลาช่อนตัวนั้นน่ะตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะมาทำเป็นอาหาร เอ้ามันก็กินหมดในวันเดียวเหมือนเดิมแหละผู้ชายแย้งขึ้นมาเธอฟังฉันอธิบายก่อน พอฉันทำเป็นอาหารเสร็จปั๊บ ฉันจะแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกแบ่งไว้กินเอง ส่วนที่สองแบ่งให้เพื่อนข้างบ้าน ส่วนที่สามแบ่งไว้ถวายพระพรุ่งนี้ตอนมาบิณฑบาต ผู้ชายก็เอ้ากินหมดวันเดียวเหมือนเดิมแหละมันจะกินได้นานยังไงเอาเธอฟังฉันอธิบาย ส่วนแรกที่ฉันแบ่งไว้กินเองปากท้องเป็นเรื่องสำคัญการที่ฉันจะมีชีวิตยืนยาวนานได้ก็ต้องอาศัยการกิน ถึงจะมีอายุยืนยาวนานได้ ส่วนที่สองแบ่งให้เพื่อนข้างบ้านเธอฟังฉันดีๆนะ ฉันมีอาหารดีๆนี่ เอาไปแบ่งให้เพื่อนข้างบ้านเพื่อนข้างบ้านมีอาหารดีๆก็คงจะมาแบ่งให้ฉันแลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมากินยังไงก็กินไม่หมดสักที เออเข้าท่าไว้ผู้ชายคนนี้ว่า อ้าวและส่วนที่สามไว้แบ่งถวายพระพรุ่งนี้เช้าล่ะเธอฟังฉันดีๆนะ ฉันไม่อยากกินเฉพาะในชาตินี้ เท่านั้นฉันอยากกินชาติหน้าด้วยฉันอยากได้บุญฉะนั้นฉันจะแบ่งไว้ทำบุญพรุ่งนี้เช้าตอนพระมาบิณฑบาต โอ้พอผู้หญิงคนนี้พูดจบนี่ประทับใจผู้หญิงคนนี้มาก ยิ่งผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยด้วย นะฮะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยลาผู้หญิงคนนี้ กลับบ้านเมื่อไปถึงเสร็จถึงบ้านเสร็จก็เล่าให้พ่อให้แม่ฟังเลย เล่าให้พ่อแม่ฟังผู้หญิงคนนั้นตอบอย่างนี้ปฏิบัติต่อตนอย่างนี้แต่มาเจอผู้หญิงคนสุดท้ายอู้มีน้ำใจมากเลย จะถามว่าอย่าเพิ่งถามให้นั่งลงก่อนกินน้ำก่อนค่อยถาม นะฮะแล้วก็ตอบอย่าง ฉะฉานจนผู้เป็นพ่อเป็นแม่รู้ทันทีเลยว่า ผู้หญิงคนสุดท้ายนี่มีคุณสมบัติในการที่จะเป็นลูกสะใภ้เราเป็นผู้หญิงที่เราต้องการเป็นผู้หญิงที่มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีของกินดีๆนี่ไม่เก็บไว้กินเอง ไม่ไม่เก็บไว้กินคนเดียวแบ่งให้เพื่อนข้างบ้านด้วยแสดงว่าผู้หญิงคนนี้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถ้าเราได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นลูกสะใภ้ตระกูลของเราก็คงจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ใจบุญสุนทรทาน เป็นคนมองการไกลด้วยไม่อยากกินเฉพาะชาตินี้อยากกินชาติหน้าอยากได้บุญแน่ ถ้าเราได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นลูกสะใภ้ตระกูลของเราก็คงจะทำบุญสุนทรทาน ว่าเสร็จก็เลยให้คนมาสู่ขอ ผู้หญิงคนนี้ไปเป็นลูกสะใภ้ ก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขทำบุญช่วยเหลือสังคมจนผู้เป็นพ่อเป็นแม่เสียชีวิตไปสองคนก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นเศรษฐีแทนพ่อแทนแม่ก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบุญสร้างบารมี ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนสิ้นอายุขัยก็ได้เกิดไปเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์นั่นเอง